สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ มาเจอกันกับแก้วอีกแล้วนะคะคำเตือนค่ะวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงนะคะ ขอให้ทุกคนลงทุนนะคะรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ จีนบ่ายวีทุกคนจะบอกว่า คือหุ้นก็จะกระปิดกระปอยนะ คือแบบว่ามา ลงมั่งไม่ลงมั่งค่ะ แล้วแต่อารมณ์ว่า ว่างไม่ว่างนะคะ ทุกคนนี่นะคะ ถ้าใครนี่แอดอันนี้เลยนะ ถ้าใครอยากได้หุ้นนะ ครบทุกหุ้นจะอยู่ในนี้หมดเลยนะคะ เนี่ย อ่านให้เข้าใจนะคะ สะดวกทักไม่สะดวกไม่ต้องทักนะครับ มื้ออื่น เอ้ย มื้อนี้วันที่11แล้วเด้อพี่น้อง เมื่อคืนใครตาม โอ้ ตาปัตนาได้บนล่างพี่น้อง งวดรอบหน้านี้ก็คือแบบเบาเบามือเบาได้เบานะ เบาได้เบานะ <laughs> จีน หาตังซื้อปากกาก่อน ดูตามใบนะ ดูให้ดีนะคะ ไม่ได้เปิดไฟมันก็เลยมืดๆนะทุกคน นี่ดูให้ดีนะคะ ชอบสีไหนไปสีนั้นนะคะ ดูให้ดีนะ วิน 1 2 3 นะคะ ดูให้ดีนะทุกคน มันมืดๆ นะคะ นี่ แคปเลยค่ะ แคปได้แคปนะ ชอบตามไม่ชอบผ่าน เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ รับชมปุ๊บก็ปะตึงตอนนั้นนะครับพี่น้อง ขอให้โชคดีนะคะ